เนี่ยผมเห็นในทีวีอ่ะเขาชอบทำกันหรือเชฟดังๆก็ชอบทำกันก็คือชอบเอาทิชชู่มาซับไก่หรือว่าซับของที่กำลังจะไปทอดเนาะจริงๆมันมีเหตุผลเนาะว่าทำไมเขาถึงอยากทำให้ตัวไก่เนี่ยมันแห้งเดี๋ยววันนี้เรามาหาคำตอบกันดูนี่นะครับอันนี้คือไก่เนาะที่เปียกอยู่เห็นไหมว่ามันเปียกอยู่นะครับ และอันนี้ก็คือไก่ที่ซับออกมาแล้วมันจะแห้งนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าลักษณะของความแตกต่างหลังที่ทอดเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราลองใส่แป้งลงไปดูนะครับ อ่า อ่าอันนี้เห็นไหมว่าตัวแป้งของไก่ที่แห้งอ่ะมันยังคลุมแป้งได้ดีไก่ก็ยังหนาอยู่แต่อันนี้พอมันมีน้ำเนี่ยแป้งนะครับมันจะเหลวลงนะครับพอแป้งมันเหลวลงมันก็คุมไก่ได้ไม่ดีเวลาทอดก็จะมีปัญหาชิ้นเล็กลงไก่กรอบนานน้อยลงเดี๋ยวเราไปดูผลลัพธ์กันนะครับว่าทอดออกมาเนี่ยผลลัพธ์จะเป็นอย่างที่ผมบอกไหมนะครับอันนี้นะครับไก่ชิ้นนี้นะครับก็คือไก่ที่แห้งอีกไก่ชิ้นนี้คือไก่ที่เปียกเห็นไหมมันค่อนข้างชัดนะจริงๆแล้ว อ่านี่นะครับ เราแบ่งกันดู ชิ้นซ้ายกับชิ้นที่ขวา แห้งเปียกแห้งเปียกอันนี้นะครับ จริงๆแล้วถ้าเราสังเกตจากเมื่อกี้ใช่ไหมครับตัวไก่ที่มันแห้งเนี่ยมันไม่มีน้ำอยู่เนาะเราใส่แป้งลงไปแป้งเราดีแค่ไหนไก่ก็จะออกมากรอบเท่านั้นแต่คนที่พลาดกันก็คือเราล้างไก่เสร็จปุ๊บเรามาทอดเลยเนี่ยแม้ทำให้ไอตัวน้ำที่เราตอนล้างไก่ที่เราสะเด็ดไม่แห้งเนี่ยครับมันไปผสมกับตัวแป้งทำให้แป้งอ่ะมันเหลวลงและการที่น้ำมันเพิ่มมากขึ้นความชื้นก็จะเพิ่มขึ้นทำให้ตัวไก่เนี่ยกรอบน้อยลงนั่นเองนะครับเพราะว่ามีไอน้ำติดอยู่เยอะที่บริเวณไก่เวลาไก่เนี่ยมันมีไอน้ำอยู่เยอะมันจะตกกระทบกลับมาที่ผิวเหมือนเดิมน้ำหรือว่าตัวแป้งก็จะกรอบน้อยลงนั่นเองแต่เดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กันอีกทีหนึ่งนะว่าเป็นแบบที่ผมพูดไหมอ้าวมาดูผลลัพธ์กันนะครับอันนี้ ถ้าสังเกตนะอย่างแรกก็คือว่าไอตัวที่ไก่มันเปียกเนี่ยมันทำให้แป้งมันบางลงพอแป้งมันบางลงเนี่ยสังเกตเลยไก่ชิ้นเนี้ยมันหดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับเพราะว่าตัวแป้งมันหนาไม่พอที่จะคุมให้ไก่มันเสียน้ำน้อยลงนะครับก็เลยทำให้ไก่ชิ้นนี้ทำให้มันเล็กลงนั่นเองส่วนไก่ชิ้นนี้นะครับยังหนาใหญ่เหมือนเดิมแล้วก็ตัวแป้งนะครับก็ยังมีความข้น ครอบติดตัวไก่ได้ดีแสดงว่าไก่ชิ้นนี้ก็จะกรอบกว่าชิ้นนี้เห็นไหมดูนะครับอันนี้มันจะบางๆเนาะอ่าเนี่ยชิ้นนี้ไก่มันบางแป้งมันบางสังเกตดูเนี่ยมันกดแล้วมันก็จะลงไปแบบนี้เห็นไหมครับแต่ไก่ชิ้นนี้แป้งมันหนา กดไปเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามันยังแข็งกรอบอยู่นั่นเองนะครับอันนี้นะครับก็จะเป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยชอบพลาดกันก็คือล้างไก่มาเสร็จแล้วไม่ยอมสะเด็ดน้ำแล้วไปทอดเลยทำให้ไก่หดและไม่กรอบนะครับกรอบน้อยลงแป้งเนี่ยเสียคุณภาพไปสำหรับใครนะครับที่อยากรู้เทคนิคดีๆหรือว่าเทคนิคในการทอดในการทำอาหารหรือว่าการทำธุรกิจนะครับในช่องของผมมีอีกเพียบเลยนะครับก็ฝากกดติดตามไว้หน่อยนะครับไว้เจอกันในคลิปถัดไปครับ